สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 1 เมษายน 2025 การปฏิบัติภารกิจในการค้นหาและช่วยชีวิต ผู้ที่ยังคงติดอยู่ภายใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ยังคงดำเนินต่อไปครับ ในเช้าวันนี้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพังถล่มแล้วจำนวน 14 ราย ในวันนี้ 1 เมษายน 2025 เพจของ Fire and Rescue Thailand ได้เปิดเผยภาพเอ็กซเรย์ซึ่งได้ระบุว่าเป็นภาพเอ็กซเรย์จากเครื่องมือค้นหาทางทหารของสหรัฐอเมริกา ตามข้อความที่ได้ระบุเอาไว้ได้บอกว่า เจอร่างคนติดในกองซากปูน ตึกสตง.แต่ยังไม่สามารถนำออกมาได้ ซึ่งถูกปูนทับเป็นชั้นๆลงไป เป็นเพียงข้อมูลจากดาวเทียม แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณา ตามภาพเอ็กซเรย์ที่ได้มีการนำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ที่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ามีร่างของคนอยู่ประมาณมากกว่า 70 ครับ ภารกิจในการค้นหายังคงดำเนินต่อไปครับ วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศร่วมภารกิจในการค้นหาและช่วยชีวิตต่อไป ในเช้าวันนี้ 1 เมษายน 2025 ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติ ได้ปฏิบัติภารกิจในการติดตามความก้าวหน้าในการค้นหาและช่วยชีวิตผู้ที่ยังคงติดอยู่ภายใต้ซากอาคาร ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติภารกิจอยู่นั้นนายชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีการไลฟ์สด เพื่อที่จะให้ประชาชนได้ติดตามความก้าวหน้าในการปฏิบัติภารกิจ การค้นหาและช่วยชีวิตของผู้ที่ยังติดอยู่ภายใต้ซากอาคาร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้กล่าวชมทีมกู้ภัยว่าเป็นทีมที่เก่ง ภารกิจในการค้นหาร่างและผู้รอดชีวิตยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ